สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่อยู่ช่องมิสาร้านครับผมวันนี้ผมก็ลงบีมาสกิเหมือนเดิมนะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีตี้หนึ่งจะลงข้างล่างเลยนะมีมี แล้วก็ผมก็ลงข้างบนว่าผมผมอยากจะลองงัดกับมันดูไม่รู้ว่าเป็นตี้ตี้ตึงไหมนะ ไปไปไปเก็บของเก็บของ เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา ไอ้บอ มามาสิอุ้ยอุ้ยชุดตึงนะชุดตึงนะชุดซีซั่นเก่าเรียบร้อยแตกหนึ่งนะแตกหนึ่งโอ้โห แกนหรือเปล่าไม่รู้นะนั่นแกนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ไอ้วอลมันก็มีนะมันไม่วางอ่ะท่านผู้ชม ไปไปไป อุ้ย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 ผมโดนปลดเกือบตายอ่ะตึงหน้าตึงหน้าแบบเนี้ยไปยิงเอาเรียบร้อยแต่อีกหนึ่งเอาโอ้โห นี่ลงสองสี่อ่ะเนี่ยเดี๋ยวเจอหนึ่งสี่ผมเดี๋ยวเธอ <laughs> ทำยาอะไร ลงสองสี่ต้องเจอลงหนึ่งสี่เป็นไงเป็นไง มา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 ตัวนึงมาตัว เออเรียบร้อยโอ้โหมีคนง่วงนอนอีกแล้ว โอ้โห วิ่ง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 ง่วงนอนเฉยเลยเมื่อกี้ท่านผู้ชม วิ่งวิ่งอยู่ดีเราก็นอนเฉยเลย <laughs> โอ้ยมีตัวลงมามีตัวลงมา ไหนอะ เอาเอา เรียบร้อย มีคนง่วงนอนครับเมื่อกี้ท่านผู้ชมเมื่อกี้ ไม่มีคนมาซื้อของ ไปเลย เรียบร้อย โอ้โหดักดักยิงคนซื้อของนะท่านผู้ชม ของอย่างเยอะโอ้ยของอย่างเยอะท่านผู้ชม เยอะจัดเลยอะ เยอะจัดเลยเก็บไม่หมด โอเค โอเคไปไปไป เฮ้ยมีตัวลงมามีตัวมาอีก เอาเอาเอา มีแน่มีแน่ เอามันไม่เห็นผมจริงดิ เอาไปยิงเออเรียบร้อยหัวแตก เอา เศษเศษหัวเม็ดเดียวกลับเข้าหัวเฉยเลยแสดงว่าถ้าเข้าหัวหนึ่งแค่เศษเสี้ยวก็ถือว่าเข้าหัวแล้วนะท่านผู้ชม เหรียญผมสองพันกว่าท่านผู้ชมอะไรครับเนี่ย ไปไป แยกมา สรุปก็คือตายนะครับผมลบสามอะไรครับเนี่ย ไปไปไปไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ไปโดดโดดโดดจะลงพีกนะ ไปกัน มีตี้หนึ่งนะครับผมมีตี้หนึ่ง ลงลงเนี้ยแหละลงเนี้ยแหละ ผมผมลงนี้เลย ข้างล่างเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า อะไรนะโควต้าตัวเหรอ โอเคเพิ่มแสงนิดหน่อยนะ โอเคไปลงลงลงโควต้าตัวนะครับผมผมไม่รู้มีตัวหรือเปล่านะแต่แต่ผมเช็คในเรดาร์ผมไม่มีตัวนะ โอเคเก็บของนะครับผม ไปไปเก็บของกัน ได้สกามา โอ้ยซองชาร์จโอ้ยดีเลยดีเลยแหลมเลย จะกงจะแกนจะดงจะแดงมาได้หมดอ่ะมีซองชาร์จเนี่ย เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัวโอ้ยผมโดนผมโดน ต่อยผมไม่ตายนะ แสดงว่ามันของมันไม่ครบอ่ะ ยู เอ็ม พี ถ้าของแต่งไม่ครบมันจะมันจะไม่โดนเลยนะโดนนั่นนึง อ๋อไม่เห็น เออเรียบร้อยแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง มาเสี่ยวมาเสี่ยว พันยาก่อนนะ มันวิ่งไปด้านซ้ายนะคุณผู้ชม โอเคซ้ำก่อนเลยเรียบร้อยแตกหนึ่งนะแตกหนึ่งนะเหมือนผมจะโดนลุมนะ มันน่าจะเรียกพวกมันมาแหละโอเคซ้ายมาตัวหนึ่ง มันกดลิงมาแล้วขวาจะมาเปิดขวาก่อน เรียบร้อยขวาแตก เปิดเลยไปเลย เรียบร้อย เก็บสามนะท่านผู้ชมโอ้โห ซ้ำเลยเข้าไปซ้ำเลย เรียบร้อย เฮ้ยไม่มี ออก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 ไปหายาข้างนอกนะ เฮ้ยบ้าแล้วไม่มียาเก็บของก่อนนะท่านผู้ชม โอเคได้ยาละอุ้ยอุ้ยโอ้โหตีซ้อน เก็บของ ไปไป เฮ้ยเจอตัวเจอตัว ไปเลยเอาเอาไม่ล็อกเป้าโอ้โหไม่ล็อกเป้าสองรอบ ยู เอ็ม พี ไม่ล็อกเป้าสองรอบอะไรครับเนี่ย มาแล้ว เรียบร้อยแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง เรียบร้อยแตกหนึ่ง ถอยนะถอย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 ปั๊มยาก่อน มีไหนเอ่ย จะเก็บของต้องวางให้บอนะ โอเควางให้บอ ของเยอะอยู่นะ โอเคมีไหนเอ่ยมีไหนอีกไปไหนโอ้ยเห็นละเห็นละเห็นละ มันกำลังจะมาท่านผู้ชม เสียงฟันใกล้มาก มาแล้ว โอ้โหไม่โดนไม่โดนโอ้โหเข้าเข้าตัวนัดเดียว เอาไม่เห็นผมดีดิ เรียบร้อยแตกหนึ่งนะแตกหนึ่ง ไปเลย ซ้ำเลยนะซ้ำเลยถอยนะถอยนะยิงเสร็จแล้วถอยนะ ไปมาแล้วมาแล้วไปเลยโอ้ยเข้าหัวเข้าหัวเม็ดนึง ไม่เข้าประมาณเก้าสิบอะท่านผู้ชมเมื่อกี้ มาสิ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปเลย โอ้โหเรียบร้อย ซ้ำอีกหนึ่ง โอเคเก็บสามแล้วนะเก็บสามแล้วเหลือเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง ของนะกระสุน ยู เอ็ม พี ผมหมดนะผมต้องรีบเปลี่ยนปืนนะโอเคลูกซองมาพอดีเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โดนเม็ดนึง เรียบร้อยแต่หนึ่งนะเก็บสี่เก็บสี่เอา เอาเป็นอีกตีหนึ่งเฉยแล้วท่านผู้ชมเก็บสามแล้วก็อีกอีกตัวหนึ่ง เอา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 เน็ตเอาเอาเน็ตผมเป็นไรอ่ะเก้าเก้าเก้าบวก อะไรอ่ะ เอาเน็ต โอ้โหเน็ตเน็ตไปไหนเนี่ย โอ้โหเน็ตเน็ตเกินไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้วพยายามเชื่อมต่อเอาโอ้โหอีกแล้วอะไรครับเนี่ย